สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้สายบินได้มีโอกาสมารีวิวงานให้ชมนะครับผม เผื่อมีพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิวงานครืนผีเสื้อนะครับผมงานไก่และงานนกนะครับผมก็ งานของสายบินก็จะแยกประเภทออกไปงานนกส่วนงานนกนะครับผมงานไก่ส่วนงานไก่นะครับผมไม่ใช้เหมารวมนะครับผม เพราะ จะได้ผลเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็มารับชมกันแบบคร่าวๆนะครับผมส่วนท่านที่สั่งงานลำโพงไว้สายบินตอนนี้มีแต่รุ่นสามสิบห้าวัตต์ก็ขอบคุณที่แวะมาอุดหนุนนะครับผมส่วนเรื่องเสียงสายบินจะหนักจัดเต็มให้นะครับผมเสียงนกเขา เสียงนกกวักเสียงนกอีลุ่มสายบินจัดให้หลายไฟล์นะครับผมเลือกเล่นเลือก ใช้ตามใจชอบได้เลยนะครับผม ส่วนงาน ท่านที่สั่งไว้อยากได้ทั้งกวักและอีลุ่มก็สายบินจัดให้แล้วนะครับผมเป็นงานทองเหลืองนะครับผม ลายพรางก็ประมาณนี้นะครับผมเป็นงานระบบล็อกนะครับผม รายละเอียดและเนื้องานก็ดูกันให้ชัดเจนนะครับผม เป็นงานระบบล็อกนะครับผมเข้าขาแล้วไม่ต้อง กลัวหลุดนะครับผม รายละเอียดและเนื้องานก็ตามคลิปด้านหน้านี้เลยนะครับผมเป็นงาน handmade พันด้วยมือนะครับผมไม่ได้ปั่นเครื่องนะครับใช้เครื่องปั่นนะครับผม เอาที่ มั่นใจแล้วค่อยส่งให้ลูกค้านะครับผมก็คือเน้นงานใช้ดีบอกต่อนะครับผม ก็รายละเอียดและเนื้องานนะครับผมก็ตามคลิปด้านหน้านี้เลยนะครับผม ส่วนงานอีกท่านนะครับผมเป็นงานครืนไก่สายปะทะนะครับผมชุดล้อมไก่ ก็สายบินจัดหนักจัดเต็มให้นะครับผมก็ เป็น เอ็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมสายปะทะ เป็นงานระบบล็อกนะครับผม รับประกันงานก็คือห่วงไม่อ้าสายหน้าไม่หลุดแน่นอนนะครับผม เก็บรายละเอียดทุกชิ้นงานนะครับผมงานของสายบิน เป็นงานเลสแท้นะครับผมเชือกหนังถัก บางท่านยังดูงานยัง ไม่เป็นเลยอยากได้แต่ว่างานถูกงานแพงนะครับผมก็ว่ากันไปตามเนื้องาน บางค่ายเขาอาจจะใช้ ต้นทุนที่ถูกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสายหน้าไนล่อนนะครับผมจุดแตกต่างสายหน้าไนล่อนนะครับผมสายเมนสายลาวนี่ก็ไนล่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นต้นทุนเขาก็ถูกม้วนหนึ่งสิบห้าบาท นะครับผมข้อแตกต่าง แต่งานของผมก็คือต่อด้วยสายหน้า พี อี นะครับผมเชือกหนังถัก แต่ถ้าจะเป็นงาน วี ไอ พี ก็มูลี่ พวกนั้นก็ต้นทุนก็จะสูงขึ้นอีกไป ก็ตามวัสดุและเนื้องานครับผมก็มีหลากหลายเกรดให้เลือกใช้นะครับผมตามงบตาม กำลัง ทรัพย์ของแต่ละท่านนะครับผม สายบินจัดให้ได้หมดนะครับผม ขอแต่ลูกค้าเอาไปใช้แล้วถูกใจก็ สายบินก็แฮปปี้ไปด้วยนะครับผม งานของสายบินเน้นใช้ดีบอกต่อนะครับผม ส่วนงาน ครืนนกอีลุ่มนะครับผมก็สายบินจะหนักจะเต็มให้เป็นลายพรางเขียวหลักสแตนเลสนะครับผม จัดให้เป็นแมทนะครับผม ก็เป็นงานระบบล็อกนะครับผมข้อดีของงานผีเสื้อนะครับผมหลักมันน้อยนกไก่ไม่ค่อยระแวงครับผม ก็ ถ้าคุณเคยใช้แล้วก็ ถูกใจแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับ งานของสายบินก็จะแตกต่างนะครับผมจุดสังเกตแต่ละค่ายก็มีเอกลักษณ์ของใครของมันนะครับผม ต่างคนต่างงานต่างต้นทุนนะครับผมถูกแพงก็ว่ากันไปตามเนื้องานนะครับผมของดีไม่มีถูกของถูกไม่มีดีนะครับผมไม่มีดีในที่นี้หมายถึงระยะการใช้งานไม่ยาวนานนะครับผมก็คือแต่ถามว่าหมานเหมือนกันไหมหมานเหมือนกันหมดทุกค่ายครับผมขึ้นอยู่กับว่า จะใช้งานได้คุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไหมแค่นั้นเองครับผมแต่ถ้า ต่างกันนิดๆหน่อยๆดูงานแล้วถูกใจก็ ในส่วนตัวผมนะครับผมก็คือ ถูกนิดแพงหน่อยไม่ว่าขอจะเอาไปใช้แล้วถูกใจแค่นั้นพอครับผม ก็สายบินก็เข้าใจความรู้สึกคนหัวอก เดียวกันนะครับผม ก็อยากให้ได้งานดีงาน เอาไปใช้แล้วก็ใช้กันยาวๆนะครับผมรายละเอียดและเนื้องานของงานครืนแขวนนกกวักก็ตามคลิปด้านหน้านี้เลยนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม มีรังเก็บแถมกระดิ่งให้ครับ ก็มารีวิวงาน เสียงนกเขาของพี่เขาเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม รุ่นลำโพงสามสิบห้าวัตต์นะครับ ก็ กำลังเหมาะนะครับผมก็มีหลายเสียงให้เลือกเล่นนะครับผม อันนี้เสียงที่หนึ่งนะครับผม อันนี้มันดึกแล้วผมไม่ได้เปิดเสียงดังนะครับผม แต่ว่าพี่ก็ชอบตัวไหนก็ไปลองเลือกเล่นเลือกใช้กันดูนะครับ ยี่สิบกว่าไฟล์นะครับผมนกเขา ใช้แบบจุใจนะครับผมเลือกเลือก ถ้าโหมดนกกวักก็ให้หกสิบกว่าไฟล์นะครับผม ก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะครับผมก็ ห้าสิบห้า ก็รอมัน reload แป๊บนึงครับผม ก็จะอยู่ในโหมดนกกวัก โหมด โหมดนกอีลุ่มก็น่าจะอยู่ใน เก้าสิบกว่าแล้วครับผม ก็ลองไล่ๆหาดูนะครับผมชอบ number ไหนก็จิ้มไปเลยครับผม สมมุติว่า ชอบเก้าเก้าอย่างนี้ก็กดเบิ้ลสองทีครับผมก็รอมันโหลด ครับผมหลักการเล่นไม่ยากนะครับผม ชอบเสียงทุ้มเสียงแหลมปรับที่ อี คิว นะครับผมมีลูกล้อลูกเล่น อันนี้ผมเปิดแค่นิดหนึ่งนะครับผมกิ๊กเดียวนิดเดียวเองครับผม กำลังขับนี่ดังกว่าบลูทูธธรรมดาแน่นอนครับผม วันนี้ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ มารีวิวให้พี่ๆน้องๆรับชมพอเป็นแนวทางนะครับผม สนใจก็ ติดต่องานคืนสายบินได้เลยนะครับผม ตามเบอร์ด้านล่างนี่เลยขอบคุณครับ